เดี๋ยววันนี้วันวันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่สองเจ้าค่ะ
เหรอ
วันที่สองวันจันทร์เจ้าค่ะ
อ๋อ ที่สอง ที่สามวันอังคาร
ไม่นั่งก็
หัวหน้ากองฝากมาหนึ่งพันบาทเจ้าค่ะ หัวหน้ากองแย่ง
หัวหน้ากอง หัวหน้ากองแล้วมีเกียรติเหลือเกินนะ อะไรหัวหน้ากองหัวหน้ากองแล้วมีเกียรติสูงส่ง เพราะว่าหัวหน้ากองอะไรเนี่ยกองแย่เนี่ยหมดท่าเลย เฮ้ยก็ไม่มีธุระอะไร อะไร ไม่ไม่มีธุระอะไร พูดไปเทศอะไร เทศว่าทุกวันทุกวัน ไม่มีอะไรจะเทศเลย หมดคำเทศก็หมด ผู้ฟังไม่ทราบว่าฟังแล้วเอาไปไหนไม่รู้ ผู้เทศเรียกว่าบทพุงเนี่ย
ไม่ไม่หมดเลยเจ้า
เทศคือบทพุง เพราะว่าเทศบทพุงนี้ ก็ทำให้ระลึกได้เรื่อง เกี่ยวกับเรื่องเรื่องราวต่างๆนะ ก็คงเป็นเดชะบารมีเขา แล้วก็ดับเรื่องที่กรต่างๆรู้สึกว่าสงบเงียบ ทุกรายเลยนะแต่ มาใหญ่ๆซะด้วยนะ ว่ากันสองวันสามวันไม่ลงกันเลยนะ ถึงขนาดที่ว่า ที่บนเราไปดับไฟวัดว่า คือเรื่องไม่ลงกันได้ ก็เลยชัน แล้วก็ทุกเรื่องนะ ไม่เคย เหยียบหัวเราไปสู่ความไม่สงบตามเดิมเลยไม่มี ต่างอกต่างอาย ลงพอใจด้วยเหตุผลแล้ว ไม่ไม่ไม่มีแล้วไม่มีเรื่อยๆวัดใหญ่ๆอะไร ไม่ใช่วัดเล็กวัดน้อย เป็นวัดใหญ่ๆเนี่ย ก็ไม่เคยเข้าไปเกี่ยวข้อง แล้วก็เรื่องราวต่างๆก็ดีซะเรื่อยมาแล้ว คือวัดอโศกราของเราของง่ายเลย วัดใหญ่วัดโต มันก็ไม่พ้นที่ว่าใหญ่โตวัดใหญ่ เรื่องใหญ่โตอยู่ในวัดเลย มันเป็นเรื่องใหญ่โตอยู่ในนั้น ก็เป็นเราเข้าไปเกี่ยวข้องจนได้ ให้ตั้งใจ ในงาน นี้ต้องจับตัวเราเป็นประกันไว้ตลอดเลย เออใครไม่รู้ว่าเรากับท่านสนิทกัน ท่านทวีของท่านเรียกจะไม่พูดนะ ท่านดัดเราท่านไม่พูดนะ เพราะสำคัญนี่ บุหรี่สิงโตบอกเข้าใจเหรอ บุหรี่ตราสิงโตบอกเป็นบุหรี่ชั้นหนึ่งนะ ก็พระ นั่งฉันนะครับเป็นแถวใช่ก็เอาบุหรี่สิงโตบอกแล้วไป เอาไปให้โอละ โอละบัวละบัวแล้วพระฉัน เอาบุหรี่สิงโตบอกไปยื่นให้โอละบัวละบัวละบัว พอมาถึงเราเนี่ยมามาให้เราไม่ยื่นธรรมดาให้เราจับเหยียดใส่ เฉยแล้วใส่ ไปเลย เป็นอย่างนั้นนะ การการลึกลับ แต่ว่างานของท่านต้อง เราเป็นเหมือนว่าเป็นตัวประกันอยู่ลับๆคอยอะไรเรื่องราวต่างๆในวัด พระกวีจริงๆด้วยนะ ถ้ามีแล้วท่านไปเอาใครไปเป็นตัวแทน ต้องบังคับเลยนะ ต้องหาบัวเท่านั้นไปเนี่ย ห้ามห้ามคนอื่นไปไปแทนนะ ต้องท่านอาจารย์เจี๊ยบท่านสั่งอาจารย์เจี๊ยบไป ถ้าไปเอาเราเราก็เอื้อเราเลย ห้ามห้ามเปลี่ยนตัวแต่ท่านสั่งมาแล้ว เป็นอย่างนั้นแล้ว ก็คือว่าเรื่องราวทั้งหลายที่สงบสงบเนี่ย เพราะเราเพราะเราไม่มีคำว่าหวังได้หวังเสีย หวังแท้หวังสาระเราไม่มี มีแต่ความเป็นธรรม เดินตรงกลางไปเลย ใครตีใครออกเราทางตีเขาว่าหาธรรม ในวงประเทศอย่างวงอายุกรไปเลยอายุกรก็ต้องเอาธรรมเป็นหลักนะ ใครใครแยกไปแล้วตีเข้ามาแล้วไปตีเข้ามา ให้อยู่ในวงของธรรม แล้วอย่างไร ก็ยังสะอยู่เรื่องเอออย่างนี้อย่างนี้ถูกแล้ว ยังสะอยู่ทุกเรื่องไปไม่เคย ไม่เคยผ่านหัวเราไปไปเป็นที่ไฟ ต่อหน้าต่อตาเราไม่เคยเรียกไปทุกอย่าง อยู่รวมถึงเรื่องก็อยากกันว่าประชุมกันสองวันสามวันไม่ลง เรามาเอาเราไปอยู่วัดโพ เขาดูว่าไปแบบไฟ วัดให้หน่อยเนี่ย เวลาที่ไฟก็เราโหมลุกท่วมวัดหมดแล้วจะเหลือแค่สร้างวัดว่าเราบอกจะรอเท่านั้นละว่า ให้เศรษฐีสบายร้อยว่ามาให้เราเท่านั้น เราเราสะพายบาตรไป คนเดียว สร้างกันมาสองวันสามวันไม่ลงกัน เราก็เข้าวงกลางเลยกลางวงเลยละ ซักนั่นซักนี่ซักหาเหตุหาผล สุดท้ายก็ยอมรับทั้งสองฝ่าย เราไปเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว คือทำ เราไปแล้วเราไม่หมายว่าจะแปลความแพ้ความชนะกับผู้ใดเราไม่ต้องการ ต้องการความเป็นธรรมทุกฝ่ายให้รับความเป็นธรรมด้วยกัน ต้องอกไปด้วยความเป็นธรรมยอมรับกันด้วยความเป็นธรรมเท่านั้น ความแพ้ความชนะเป็นเรื่องของกิเลส ไม่ใช่เรื่องของธรรมเรื่องของธรรมนี่ ต้องเอาธรรมตามเข้าไปเลยอย่างนั้น แต่ยังนี้ค่อยๆสบายหน่อย ตั้งแต่กลับมาจากกรุงเทพจนเป็นเวลาเดือนกว่า มันวัดอะไรก็ไม่รู้ ตั้งมาจากกรุงเทพวันที่ยี่สิบแปด แล้วมาก็เป็นวัดต่อเลยจนกระทั่งถึงสิ้นเดือน สิ้นเดือนวันที่ยี่สิบแปดได้หาย ซึ่งค่อยชั่วระยะนึง วันที่สองค่อยแล้วครับลง การปกครองหมู่เพื่อน อย่างในวัดนี่เหมือนกัน เราไม่เอาอำนาจบาทหลวงว่าจะอะไรว่าปกครองเป็นธรรมเป็นวินัยล้วนๆออกมากลางเลย ใครผิดข้อใดกับธรรมกับวินัยตีก็หาหลักธรรมหลักวินัย ลงกันลงจุดนั้นที่อื่นไม่มีจุดลง ต้องลงกันฮะเราผิดเราบอกว่าผิด เช่นยกตัวอย่างว่านี่ขนาดพระทั้งวัดนะ เวลาขึ้นจะเป็นไฟเลยล่ะ เออดีไม่ดีคือว่ากลางคืนนั้นจะประชุมกันเนี่ย พระดีไม่ดีจะ แตกจากวัดถูกไล่นะ เรานั่นแหละเราผิดนะแต่เราเข้าใจว่าถูกขู่พระเข้าวัดนะ ไม่ขู่ธรรมดาว่าพระวันนี้มันตายกันหมดแล้วเลยใครจะกุศลาใครวะ ว่าขนาดนั้นใส่เปี้ยงเปี้ยงว่าเลย ความจริงเราผิด ก็อย่างนั้น เมื่อเมื่อเห็นว่าใครผิดก็ว่าเต็มยันเมื่อเราผิดต้องเอาเราเต็มยันไว้กันเออ หากันใส่เปี้ยงเปี้ยง ถึงเวลาดูนาฬิกาผิด โอ้ปั๊บเราลงว่าปัดกวาดปัดกวาดอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว ออกวัดศาลาธรรมดามาศาลานี้จะเห็นพระแต่วัดกวาดมารวมกันที มาวัดนั้นเงียบเลยเห็นเด่นเด่น มันเฝ้าศาลาอยู่ เด่น เอาวันนี้ไปไหนหมดตายกันหมดเลยใครกุศลาใครก็ถึงเวลาเวลาปัดกวาดแล้วยังไม่ ที่ใครปัดกวาดเนี่ยนี่กลางคืนจะประชุมกันนั่นแหละไม่ใช่เล่นนะ ไล่เบี้ยเขาก็เราเรียกบันโดนเจ้าของ เขาพอโดนเจ้าของก็ เวลานี้นาฬิกาเพิ่งได้เท่านั้น ชั่วโมงเท่านั้นนาทีวะเฮ้ยเกิดเลยวะไหนพระอิทธิละวะ เลยก็บอกทางโกอย่างนั้นเลยว่าอย่างนั้นหยุดหยุดหยุดขึ้นทันทีเลยนะขึ้นเป็นไฟเลยนะบอกว่าหยุดหยุดเราจะไปทำลาบ้าเราก็เดินกลับ อย่างนั้นนะขึ้นเป็นไฟเป็นไฟเรื่องธรรมนะไม่ใช่เป็นแบบพระเดชนะ มาเหมือนเราจะเผาวัดทั้งวัดเลยนะ พระเดชจะอยู่ไม่ได้ละ ที่นี่เวลาเหตุผลกลไกมันมาผิดเราผิด เมื่อผิดเราก็ไปเผาเราบอกว่าเราให้หยุดหยุดกันเดี๋ยวมาปัดขวดเราจะไปทำลาบ้าเราก็เดินกลับกึกกึก ก็อย่างนั้นละที่การปกครองเลยไหมต้องเอาธรรมเขาจับผิดตรงไหนบอกว่าผิด จะไปถือยิ่งใหญ่เลย เรื่องไปป่าเถื่อนเลยไม่ได้เราไม่ได้สำหรับเรานะอย่าง ในพระเดชเหล่านี้ก็ว่าพระเดชนี่กลัวกลัวกลัวต้องกลัวไปทำ มากลัวแบบโลกไม่ได้กับเรานั่น กล้าก็กล้าเป็นธรรมกลัวเป็นธรรม เราต้องการธรรมเท่านั้น ว่าอย่างอื่นเราไม่เอา ใครจะว่ากลัวอะไรก็ เราไม่รับ ถ้าไม่เป็นธรรม ถ้าเป็นธรรมรับถ้ากลัวถ้ากล้ารับหมดแล้ว พระเดชกลัวเรื่องกลัวล่ะอยู่ในวัดนี้ จะไหนจะไรวะ มันกลัวเพราะเอาจริง เอาจริงทำจริงใครผิดใครถูกว่าให้ถึงความจริงเลย ควรขับขับเลยด้วยไม่ใช่ธรรมดา คือเอาความจริง เป็นเครื่องทำความถูกต้อง ถ้าไม่ใช่ทำไม่เอาไปด้วย เรียกวัดนี้ปกครองกันอย่างนั้น ใครจะว่ากลัวกับเราอะไรเราไม่ต้องการ เราต้องการแต่ทำกล้าให้กล้าเป็นธรรมกลัวให้กลัวเป็นธรรมเราต้องการทำเท่านั้นเอง อย่างอื่นเราไม่เอาละอะไรมาบ้านไหน เอาว่าว่าพยาบาลอะไร เอาปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมามา จะไปให้ไปฮะ มาเราไปไหนมา มาแล้วมาเรา มันก็น่ารักกันแล้วนะ เอาละสี่ไปละ ที่เท่านั้นละเราไปละ หมดแล้วละไม่มีอะไรวันนี้ไม่เทศอะไรเลย ไม่เทศอะไรละวันนี้เหนื่อยนี่มันทำอะไร ฮะ เอาละให้พรละ ให้พรยัง ยังไม่ให้พร เออให้พรแล้วก็จะไปแล้ว แปดโมง อิชิตังปฏิตังตุหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยถามณิโชติ มระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง
สาธุ
ไปละไปละเลิกละ เลิก